การที่เด็กนะคะเห็นคุณค่าของตัวเองมันส่งผลยังไงกับตอนโตโหเราอยากจะบอกว่าส่งผลมากๆเลยนะคะคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ทำให้เขาเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะเอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นถ้าเป็นผู้หญิงนะะ เวลาแบบมีครอบครัวหรืออะไรเงี้ย ถ้าสมมตินะคะไปเจอคู่ชีวิตที่ไม่ดีนะคะทำร้ายร่างกายกันตบตีกัน ผู้หญิงที่ low esteem นะคะเขาก็จะไม่กล้าออกมาจากความสัมพันธ์นั้นๆเพราะเขาคิดว่า เขาไม่ดีพอ ถ้าเลิกกันไปกับคนนี้แล้วกลัวที่จะ อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้กลัวที่จะหาแฟนใหม่ดีๆกว่านี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็เพราะว่าเขาอาจจะอาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบผิดๆอาจจะถูกพ่อแม่ด่าซ้ำเติมมาตั้งแต่เด็ก นะคะทำให้เขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจเห็นไหมคะว่าการเลี้ยงลูกให้มี self esteem เนี่ยมันสำคัญจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีจาก Canada นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ อี พี นี้ค่ะเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะถึงความคืบหน้าค่ะหลังจากที่พากวินไปสมัครเรียนนะคะสมัครเรียนเสร็จทางโรงเรียนเขาก็นัดทดสอบความพร้อมนะคะหลังจากที่ทดสอบความพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะคะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะทางโรงเรียนนะคะเขาก็ได้แจ้งผลนะคะว่าหลังจากที่ทดสอบไปแล้วเนี่ยกวินเป็นอย่างไรนะคะมีอะไรบ้างที่ผ่านหรือไม่ผ่านนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะเอาผลนี้นะคะมาให้ทุกคนดูค่ะนี่นะคะอันนี้ก็คือผลการทดสอบนะคะที่เห็นเขียวๆสี่เหลี่ยมนี้นะคะหมายความว่ากวินทำได้นะคะเหมาะสมกับวัยค่ะเรียกได้ว่ามีพัฒนาการที่สมวัยนะคะในวัยห้าขวบของเขานั่นแหละค่ะส่วนสามเหลี่ยมสีแดงๆนี้นะคะหมายความว่ากวินเนี่ยทำได้นะคะแต่ว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนกับว่าทำได้แบบค่อนข้างยากนะคะนั่นก็คือทักษะของการใช้กรรไกรนะคะแล้วก็การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการที่จะเขียนตามเส้นประนะคะนี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่กวินจะต้องไปฝึกเพิ่มนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่และคุณครูเขาส่งผลการทดสอบมาให้กวินแล้วนะคะเขาก็จะนัดเรานะคะให้กวินเนี่ยไปฝึกพัฒนาการเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิดเรียนในเดือนกันยายนนี้นะคะโดยเรียนนะคะหรือว่าฝึกความพร้อมเนี่ยทั้งหมดสิบสัปดาห์ต่อเนื่องนะคะซึ่งกวินเนี่ยได้เรียนไปแล้วนะคะสองสัปดาห์ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็สัปดาห์ตะกี้นี้นะคะส่วนสัปดาห์ที่เราอัดคลิปอยู่นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สามนะคะที่กวินจะต้องไปฝึกพัฒนาการนะคะที่โรงเรียนค่ะหลักๆของการฝึกพัฒนาการก็คือการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นแหละค่ะการตัดกระดาษนะคะการเขียนตามรอยประนะคะรวมถึงการตัดแปะต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่จะต้องใช้มือนะคะซึ่งจากการสอบถามกวินนะว่าไปฝึกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเขาก็บอกว่าเขาชอบมากๆเลยนะการที่เขาได้ไป เรียนร่วมกันกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันมันเหมือนเป็นการแบบกระตุ้นนะคะให้เด็กเนี่ยอยากจะเรียนรู้มากขึ้นเนาะเป็นตามธรรมชาตินะคะเด็กเนี่ยเวลาเขาไปอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันนะคะมันเป็นเหมือนแรงกระตุ้นนะคะเห็นเพื่อนทำก็อยากทำตามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เขาค่อนข้างจะ enjoy แล้วก็มีความสุขในการเรียนรู้นะคะและไม่เท่านั้นค่ะหลังจากที่ไปเรียนสองครั้งนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์นะคะแปลง่ายๆก็คือเหมือนเป็นศูนย์พัฒนาการเด็กนะเขาก็จะโทรมานะเหมือนเขามีข้อมูลของพ่อแม่อยู่แล้วนะคะว่าใครที่มีลูกจะต้องเข้าเรียนนะในภาคการศึกษานี้เขาก็จะติดตามแล้วก็ประเมินนะคะ รวมถึงโทรมาสอบถามนะคะว่าเราเนี่ยมีความห่วงลูกในเรื่องอะไรบ้างนะในเรื่องของพัฒนาการเขาเพิ่งโทรมาหาเราเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะเราก็เล่าให้เขาฟังค่ะว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงก็นั่นแหละค่ะก็คือการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะซึ่งกวินอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะนั่นแหละค่ะเราก็บอกเล่าเขาไปนะเขาก็ให้คำแนะนำมานะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะแล้วก็ไม่ต้องแบบกังวลมากเกินไปเพราะว่าเด็กนะคะในวัยเนี้ยเขาก็จะทำได้ประมาณนี้แหละนะคะไม่ได้มีใครที่แบบว่าทำได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือถ้าใครทำได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัดกระดาษตรงเป๊ะนะคะหรือเขียนได้แบบสวยงามก็ถือว่าดีนะคะดีมากๆเลยแต่ถ้าแบบลูกเราอาจจะทำได้ไม่ perfect อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเราสามารถที่จะฝึกฝนกันได้นะคะก็ขอให้แค่เราเนี่ยทำอย่างสม่ำเสมอนอกจากที่จะให้ลูกนะคะไปฝึกที่โรงเรียนกับเพื่อนๆแล้วพอกลับบ้านนะคะ ก็ต้องฝึกลูกด้วยอันนี้เขาก็บอกแนะนำมานะคะรวมถึงเขาก็จะส่งพวกเอกสารนะคะเนี่ยเราก็เพิ่งได้รับนะคะเขาส่งเอกสารคำแนะนำกิจกรรมอะไรต่างๆที่ควรจะทำกับลูกมาให้ด้วยนะคะก็บ่งบอกนะคะว่าที่นี่เขาให้ความใส่ใจมากๆเลยกับเรื่องของพัฒนาการเด็กนะคะเราก็รู้สึกว่าเออดีต่อใจนะคะมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะอยู่กับเฉพาะครอบครัวแต่ว่ายังมีเจ้าหน้าที่ที่จะแบบคอย support นะในเรื่องนี้ด้วยนะเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะอ่ะส่วนนะคะทางโรงเรียนเขาทำอะไรบ้างนะเนี่ยทางโรงเรียนให้เอกสารอันนี้มานะคะ นี่ค่ะโรงเรียนของกวิน อันนี้บอกว่าเป็น self esteem นะนี่เราไม่แน่ใจว่ามันกลับหัวกลับหางหรือเปล่านะแต่ว่าเขาเขียนว่า self esteem นะแปลเป็นไทยก็คือ การรู้ถึงคุณค่าของตัวเองนะคะสิบห้าแนวทางสิบห้าวิธีในการที่จะทำให้เด็กเนี่ยชอบตัวเองนะคะชอบในความเป็นตัวของตัวเองนะคะคนเรานะคะพอเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกมั่นใจเราจะรู้ว่าเรามีดีอะไรนะคะเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะอันนี้ คุณครูเขาก็ให้ความสำคัญนะคะถ้า ใครอยากจะไปอ่านนะคะรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยไม่อยากคือเหมือนว่าโอเคไม่อยากจะฟังตรงนี้ไปอ่านในเพจเราได้นะคะเราได้แปลให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ เนี่ยค่ะ คุณครูเขาให้กระดาษแผ่นเดียวมานะคะทุกคนเป็นกระดาษที่แบบว่า เรามาสร้างนะคะเด็กนะ ให้รู้คุณค่าของตัวเอง มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจนะทำไมเราถึงบอกว่ามันดีต่อใจก็เพราะว่า เรื่องของการเห็นคุณค่านะคะของตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะคะตั้งแต่ก่อนวัยอนุบาลด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเรารู้คุณค่าของตัวเองนะคะเด็กเนี่ยจะพร้อมเรียนรู้โลกกว้างค่ะอ่ะมาดูกันคร่าวๆนะคะว่า สิบห้าข้อในการสร้างคนนะคะให้เห็นคุณค่าของตัวเองนะต้องทำยังไงบ้างนะคะข้อหนึ่งเลยนะ ให้รางวัลกับเด็กชื่นชมเด็กนะคะถ้าเขาทำอะไรได้ดีให้ย้ำกับเขาว่าเขาทำสิ่งนั้นได้ดี อันนี้มันจะค่อนข้างตรงกันข้ามกันกับผู้ปกครองนะบางคนที่ คิดแบบไทยๆอ่ะอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะนี่เท่าที่ไปอ่านในโซเชียลอะไรต่างๆนะบางคนจะมีปัญหานะคะตั้งแต่ตอนเด็กเลยบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ไม่เคยชมนะคะไม่เคยให้รางวัลอะไรใดๆสอบได้คะแนนดีพ่อแม่ก็บอกแค่ว่าอ๋อเหรอ ฟุกหรือเปล่า ครูตรวจผิดหรือเปล่าอันนี้ ไม่ได้สร้างให้เด็กเนี่ยเห็นถึงคุณค่าของตัวเองเลยนะคะเป็นการบั่นทอนจิตใจเด็กนะคะอย่าหาทำค่ะที่นี่ไม่สนับสนุนนะคะะเขานิยมให้ชมเชยเด็กนะคะให้ยกย่องเด็กค่ะข้อสองค่ะ เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเด็กนะคะอย่าคิดแค่ว่าเขาเป็นเด็กแล้ว ไม่เข้าใจเขาคือเวลาเขาแสดงความคิดเห็นอะไรอะไรเงี้ยคือเราจะต้องฟังเขานะคะนี่แหละค่ะก็คือข้อสองนะคะอ่ะพออ่ะเดี๋ยวอธิบายเพิ่ม พอเราเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเขาแล้วเนี่ยเราก็จะอินกับเด็กนะคะเด็กก็จะกล้าที่จะมาบอกความรู้สึกนึกคิดของเขาเพราะเขาคิดว่าเราเข้าใจเขานะคะอ่ะข้อสามนะคะอ่ะ เวลาที่อยู่บ้านหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่จะต้องอ่ะมีกฎนะคะ มีกฎกติกาภายในบ้านแล้วเราก็ต้องบังคับใช้ได้จริงนะคะอ่ะแต่แต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันก็มีการยืดหยุ่นได้นะเรามีกฎก็จริงแต่เราก็ยืดหยุ่นได้โดยต้องฟังความคิดเห็นของลูกนะคะว่าทำไมนะคะบางครั้งลูกถึงไม่อยากทำตามกฎนั้นๆอย่างเช่นนะคะบ้านไหนอ่ากำหนดนะคะบอกว่า กลับกลับจากโรงเรียนปุ๊บนะคะหนูจะต้องทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางครั้งเนี่ยเด็กเขาก็อาจจะมีความคิดของเขานะคะอย่างเช่นกลับบ้านมาเขาอาจจะยังไม่อยากทำการบ้านนะเขาอยากจะทำอันนี้ก่อนเราก็ต้องฟังเขานะคะว่าอ้าวทำไมลูกถึงไม่อยากทำการบ้านก่อนล่ะหนูอยากทำอะไรวันนี้เขาอาจจะบอกว่า ผมเหนื่อยมากเลยแม่นะผมเหนื่อยมากเลยผมอยากจะอาบน้ำแล้วก็ของีบสักพักได้ไหมเพราะว่าวันนี้เล่นกีฬาซ้อมกีฬาหนักเป็นพิเศษแล้วเหนื่อยจริงๆอันนี้เราก็ต้องฟังเขาเนาะไม่ใช่ว่าลูกกลับมาจากบ้านเอ้ยกลับมาจากโรงเรียนแล้วเหนื่อยแทบตายยังไงก็ต้องทำตามกฎนะห้ามพักก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไหวนะนี่ก็เกินไปนะคะก็ต้องฟังความคิดเห็นของลูกด้วยนะคะนั่นแหละค่ะอ่ะข้อสี่นะคะเขาก็บอกว่าให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกโอ้อันนี้ ไม่ต้องอธิบายเพิ่มมากนะคะก็คือพ่อแม่มีหน้าที่ที่จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกอยู่แล้วแต่บางครั้งพ่อแม่ก็สามารถที่จะทำอะไรผิดพลาดได้นะเราต้องยอมรับนะคะว่าบางครั้งพ่อแม่ก็ไม่ใช่พ่อแม่ที่ perfect ไปทุกอย่างพ่อแม่ก็ทำอะไรผิดพลาดได้เหมือนกันนะคะแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ไปกับความผิดพลาดนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเป็นพ่อแม่แล้วถูกเสมอนะไม่มีผิดอันนี้ก็ไม่ได้นะคะอันนี้อ่ะข้อห้านะคะเขาก็บอกว่าจะต้องสอนลูกนะคะ ให้รู้จักคุณค่าของเงินและเวลาอ่าอันนี้ก็เข้าใจกันเนาะว่ามันจะต้องทำอยู่แล้วนะคะอ่าเวลาซื้อของอะไรมาเงี้ยก็ต้องให้ลูกรู้จักอ่าประหยัดใช้หรือว่าทนุถนอมข้าวของนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้อง ใช้เงินในการซื้อมานะคะอ่าข้อหกนะคะมีความคาดหวังกับลูกอย่างสมเหตุสมผลนะคะไม่ใช่ว่าคาดหวังตะพึดตะพือนะคะอันนี้อันนี้ก็พูดให้เข้าใจกัน ง่ายๆนะคะแล้วก็ต้องช่วยลูกนะคะในการที่จะทำให้เขาเนี่ย ไปถึง จุดหมายปลายทางนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะข้อเจ็ดนะคะ ก็ ช่วยให้ลูกเนี่ย เข้าใจนะคะหรือว่ามีความอดทนกับสิ่งต่างๆนะคะที่อาจจะแตกต่างจะไปจากตัวเขานะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานค่านิยม background นะคะ บรรทัดฐานอะไรต่างๆนะบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกันพูดง่ายๆนะก็คือ ให้ลูกนะคะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจถึงความแตกต่างนะคะของแต่ละบุคคลนะข้อแปดนะคะ ให้ ลูกเนี่ยมีความรับผิดชอบนะคะอย่างเช่นอาจจะมอบหมาย งานบ้านบางอย่างให้เขาทำนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่านะคะอย่างสมัยเราเด็กๆเราก็ทำหน้าที่นะคะในการกรอกน้ำเข้าตู้เย็นกันทุกคน <laughs> แม่นี่ก็บอกเลยนะคะว่าถ้าลูกไม่กรอกเนี่ยไม่มีใครได้กินน้ำในบ้านเนี่ยจะต้องทำนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยถูกปลูกฝังมานะคะก็คือคุณยายของกวินนะให้เราเนี่ยมีหน้าที่ในการกรอกน้ำเข้าตู้เย็น <laughs> เป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมากๆเลยนะข้อเก้านะคะก็คือเป็นพ่อแม่ที่ พร้อมที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อลูกเสมอนะคะก็ถ้าพูดถึงความหมายนะคะก็คือเป็นพ่อแม่ที่มีอยู่จริงให้กับลูกนะคะเวลาที่ลูกเขาต้องการนะคะอันนี้เราก็คงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเนาะก็คือพร้อมเสมอสำหรับลูกนะคะ แล้วก็ แสดงให้เห็นนะคะว่าลูกเนี่ยสำคัญกับเรายังไงนะคะเวลาที่เขาทำกิจกรรมอะไรนะคะเขาชอบอะไรเราก็ต้องฟังเขานะคะเขาเล่นอะไรเราก็ต้องแสดงความสนใจนะคะเวลาเขาอยากให้เราเล่นด้วยเราก็ต้องเล่นนะคะให้เขาเห็นว่า เขาไม่โดดเดี่ยวนะคะเวลาเขาต้องการเรามีเราเสมอนะคะเราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับเขาเสมอนะคะเวลาเขามีงานโรงเรียนอะไรมีกิจกรรมอะไรที่เขาต้องให้ผู้ปกครองไปร่วมก็ควรจะไปนะคะเพื่อให้ เด็กๆนะคะให้ลูกหลานเราเห็นว่าเขาสำคัญนะคะข้อสิบเอ็ดนะคะก็คือเรา จะต้องแสดงถึงจุดยืนนะคะเป็นพ่อแม่นะต้องแสดงจุดยืนนะคะว่าเวลาเราบอกอะไรให้เขาทำบางอย่างนะคะเราต้องพูดกับเขาแบบตรงไปตรงมานะคะอย่างเช่นนะคะ เวลาที่ไปข้างนอกบ้านนะลูกนะคะอาจจะมีงอแงอาจจะมีแบบอยากจะได้ข้าวของอะไรทั้งทั้งที่สัญญากันแล้วว่า ห้ามอะไรเงี้ยแต่พอไปออกไปข้างนอกแล้วงอแงนะคะเราก็ต้องบอกเขาอย่างตรงไปตรงมานะคะว่าทำไมถึงทำอันนั้นอันนี้ไม่ได้นะคะเราก็ต้องบอกเขาแต่ไม่ใช่แบบ พูดพร่ำไปเรื่อยคือถ้าพูดไปเรื่อยนะเด็กจะไม่ฟังนะเราจะต้องแสดงความรู้สึกของเรานะคะ ออกมาตรงไปตรงมานะคะในขณะเดียวกัน ก็ต้องฟังความคิดเห็นของเด็กด้วยนะคะข้อสิบสองนะคะก็บอกว่าใช้เวลาร่วมกันกับลูกนะคะอ่ะ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะข้อนี้ก็นั่นแหละค่ะง่ายๆเลยนะคะพาลูกไปสนามเด็กเล่นอ่ะลูกชอบทำกิจกรรมอะไรนะคะก็ต้องมีส่วนร่วมนะคะลูกชอบเล่นเลโก้ต่อเลโก้เราก็ต่อเลโก้กับเขาลูกนี่แหละค่ะข้อสิบสามนะคะ เวลาที่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ให้พูดคุยนะคะสอบถามเขาว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไรยังไงนะคะโดยที่ว่าไม่ไปเบลมลูกนะคะบางครั้งเนี่ยลูกเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขามีปัญหาอะไรแต่เราไม่ไปซ้ำเติมนะคะพูดง่ายๆก็คือเวลามีอะไรเนี่ยให้ถกกันด้วยเหตุด้วยผลไม่ซ้ำเติมกันเราก็ควรที่จะหาทางออกของปัญหาร่วมกันแบบนั้นนะคะมันจะทำให้ลูกเนี่ยมีอะไรอยากจะปรึกษาเราอยากจะเล่าให้เราฟังนะคะข้อสิบสี่ค่ะก็คือใช้คำพูดนะคะที่ มันช่วยสร้างคุณค่าให้กับเด็กนะคะ อย่างเช่น ขอบคุณลูกนะคะ เวลาเขาทำอะไรเขาช่วยเราทำอะไรเราก็ควรบอกเออขอบคุณมากนะที่แบบขอบใจมากนะที่ช่วยพ่อกับแม่ทำอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าแล้วนะหลีกเลี่ยงคำพูดที่บอกว่าถ้าสมมติลูกทำอะไรไม่ได้นะหรือว่าอ่าทำไม่ได้ดั่งใจ ไม่ควรที่ไปบอกว่า บอกกี่ครั้งแล้ว ทำไมทำยังไม่ได้ทำไมโง่แบบนี้ คำพวกนี้นะคือห้ามนะคะไม่ควรพูดกับลูกเพราะว่ายิ่งจะทำให้เขาเนี่ยไม่มั่นใจนะคะคำพูดพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าเราพูดบวกลูกก็จะบวกพูดลบลูกก็จะลบนะคะมันอยู่ที่คำพูดของพ่อแม่เป็นสำคัญนะคะะข้อสิบห้าข้อสุดท้ายนะคะก็แสดงนะคะความรักกับลูกนะะเวลาที่เราเห็นแบบหลายคนนะคะในโซเชียลนี่แหละนะคะ มักจะ มาระบายนะคะบอกว่าเขาเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยบอกรักกันไม่ค่อยกอดกันนะคะแต่ที่นี่นะไม่ค่ะเขาจะสนับสนุนให้พ่อแม่นะคะแสดงความรักต่อลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นการบอกรักไม่ว่าจะเป็นการโอบกอดนะคะ บางโรงเรียนน่ะเราสังเกตนะคะเขาจะมีป้ายเลยนะ Kiss and Hug นะคะก็คือเป็นจุดที่ จอดรถเพื่อรับส่งลูกนะคะก่อนที่ลูกจะเข้าไปสู่รั้วโรงเรียนเนี่ยเขาจะเขียนว่า kiss and hug นะคะอ่ะเขาก็จะรู้กันนะคะว่าจุดเนี้ยคือจุดที่ไว้รับส่งนักเรียนนะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะ มาบอกกล่าวนะคะมาแชร์เนาะถ้าสมมติว่าพ่อแม่ท่านไหนนะคะผ่านเข้ามาดูก็เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะคะหรือว่าถ้าใครเข้าไปอ่านในเพจของเราแล้วเห็นว่าเรายังแปลหรือว่าเข้าใจความหมายอะไรผิดเนี่ยก็สามารถที่จะบอกกล่าวกันได้นะคะยินดีที่จะแก้ไขคือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะการที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่า ของเด็กนะคะทำให้เด็กเนี่ยรักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะหลายคนอาจจะบอกว่าการที่คนเนี่ยการที่เด็กนะคะเห็นคุณค่าของตัวเองมันส่งผลยังไงกับตอนโตโหเราอยากจะบอกว่าส่งผลมากๆเลยนะคะคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ทำให้เขาเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะเอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นถ้าเป็นผู้หญิงนะะ เวลาแบบมีครอบครัวหรืออะไรเงี้ย ถ้าสมมุตินะคะไปเจอคู่ชีวิตที่ไม่ดีนะคะทำร้ายร่างกายกันตบตีกัน ผู้หญิงที่ low esteem นะคะเขาก็จะไม่กล้าออกมาจากความสัมพันธ์นั้นๆ เพราะเขาคิดว่า เขาไม่ดีพอ ถ้าเลิกกันไปกับคนนี้แล้วกลัวที่จะ อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ กลัวที่จะหาแฟนใหม่ดีๆกว่านี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ก็เพราะว่าเขาอาจจะอาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบผิดๆ อาจจะถูกพ่อแม่ด่าซ้ำเติมมาตั้งแต่เด็ก นะคะทำให้เขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจ เห็นไหมคะว่าการเลี้ยงลูกให้มี self esteem เนี่ยมันสำคัญจริงๆนะคะ แล้วก็อีกหลายเรื่องนะคะที่ บ่งบอกว่าการมี self esteem มันดียังไงนะเมื่อเด็กโตขึ้นนะไอ้ที่เรายกตัวอย่างเนี่ยมันเป็นแค่ตัวอย่างแบบบางเสี้ยวบางตอนเท่านั้นนะเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะคะว่าคนที่ไม่มี low ไอ้คนที่ไม่มี self esteem น่ะเป็นแบบไหนนะคะก็นั่นแหละค่ะก็คือโดนทำร้ายร่างกายโดนตีโดนซ้อมมามีคนไปช่วยมาเป็นสิบรอบแล้วก็ยังกลับไปหา ผู้ชายคนเดิมอยู่อะไรเงี้ยนะคะอันนี้พูดให้เข้าใจกันง่ายๆนะ จนแบบคนรอบข้างนี่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือช่วยไม่รู้ยังไงแล้วแล้วผู้ชายไม่ได้มาง้อด้วยนะผู้ชายไม่ได้มาง้อด้วย กลับไปหาเขาเอง นะเพราะว่าคิดว่าตัวเองจะ อยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะคือคนที่ low esteem นะคะในทางกลับกันผู้ชายก็เหมือนกันนะบางคนอ่ะเหมือนกับแบบว่า โดนผู้หญิงหลอกโดนผู้หญิงแบบปอกลอกแบบอะไรมาสารพัดทุกคนก็บอกคุณผู้ชมก็เตือนสติแล้วนะแต่ก็ยังกลับไปหาคนเดิมอยู่อะไรเงี้ยนั่นแหละนะคะก็เหมือนกันก็คือเขาก็คิดว่าเขาจะหา เมียไม่ได้แล้วหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วกลัวที่จะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่มั่นใจในตัวเองนู่นนั่นนี่ นั่นแหละค่ะเขาก็จะดึงแต่คนที่แบบเอาเปรียบเขาดึงแต่คนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตแล้วก็ออกไปจากวงจรนี้ไม่ได้ก็จะชอบมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษหรือว่า toxic relationship นะคะอ่ะพูดไปเดี๋ยวมันจะยาวเนาะนี่แหละค่ะคือตัวอย่างนะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องสร้างเด็กคนหนึ่งให้มี self esteem กันตั้งแต่เด็กนะคะ นะเป็นการปลูกฝังนะคะเป็นการสร้างคนนะคะ มันเป็นมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยเราก็ถึงเอามาฝากนะคะนี่แหละค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะะอย่างที่เราบอกนะว่าถ้า มีอะไรที่จะแลกเปลี่ยนกันนะคะก็สามารถบอกกล่าวกันได้คอมเมนต์กันได้นะคะทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจของเรานะคะชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องบอกว่าขอลาไปก่อนนะคะะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเราสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบายจาก Canada แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ